ขายให้อ้ายนึกว่าจะเครื่องหนึ่ง
เอาเลย เอาเลย
ฮะ
ไปซื้อเลยอยู่หน้าร้าน
บ่ ถ้าจะบอกชื่อ อ้ายซื้อซอย
แซ่บ
ฮะ
อยู่ตลาดหลัก 3 เด้อลูกพี่
ชื่อดาว อันนี้แหละดาวในท้องฟ้านะ
ดาวบนดอน ดาวบนดอน ดาวบนดอน
ดาวบนดอน ผู้ชาย
เขาใส่ชื่อเลย
อันนี้ดาวแม่ยิง
เออ ดาวแม่ยิง
ขายให้คนจีนบ่ โอ้ เจ้าคือบ่เปิดร้านเองเลย
บ่มีเงิน
เอาบ่ อ้ายสิลงทุนให้
เอา เอา
ฮะ
เอา เอา เอาเลย
ให้เจ้าไปนั่งขาย หน้าคือเจ้าของร้านได้นี่นะ มีราศีเนาะ
เออ งามเลย
เออ เรางาม คนชนเผ่าใดนี่ฮะ
คนลาว ลาวลุ่ม
คนลาวนี่แหละ
คนลาวลุ่มนี่เนาะ คนท่าแขกโดยกำเนิด อ๋อ ปากเรางามเนาะ
ครับผม ครับ
เออ ปากแดงสบายเลย
ครับผม
เป็นตาแพง น้องดาว
มาหมดเลย หามาอยู่
น้องดาวเป็นสาวไฮโซ โทรศัพท์รุ่นใดแนะนำแน่ มันยังคักฮะ
อินฟินิกเลย
อินฟิ